สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไร้สาระนะคะ
รายการไร้สาระนะครับ จะนำสาระดีๆเรื่องสุขภาพมาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้เราจะเอาเรื่องอะไรกันมาเหรอคะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องระบบหายใจค่ะ
และการดูแลระบบหายใจนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะในปัจจุบันนะคะ คนเราก็ได้แต่ใช้แต่ไม่ค่อยได้ดูแลรักษาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการดูแลรักษากันนะคะ การทำงานของระบบหายใจมีดังนี้ค่ะ
เมื่อเราสูดอากาศหายใจเข้ามาปอดจะคัดแยกออกซิเจนออกมาไว้ในถุงลมปอด ส่วนก๊าซอื่นๆก็จะปล่อยทิ้งไปครับ
ส่วนออกซิเจนที่บรรจุไว้ในถุงลมปอดก็จะถูกนำไปใช้ในการบำบัดเมื่อนั้น
งั้นเดี๋ยวเราไปชมการดูแลรักษาระบบหายใจกันเลยนะครับ
วันนี้คัดแยกมาสิบข้อค่ะ
ไปรับชมกันเลย
วิธีการดูแลรักษามีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง อยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์เพราะจะได้ออกซิเจนที่เพียงพอค่ะ
นะคะ ไม่สวมเสื้อผ้าที่รัดเกินไป เพราะจะทำให้ปอดขยายตัวไม่สะดวกครับผม
ข้อสามนะคะ ใส่เสื้อผ้าที่อบอุ่น ในเวลาอากาศเย็นนะคะ เพื่อป้องกันปอดบวมค่ะ
ข้อสี่นะคะผมไม่สูบบุหรี่หรืออยู่ในบริเวณที่มีคนสูบบุหรี่นะคะ เพราะอาจจะทำให้เมื่อเราได้รับควันแล้ว จะทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจได้นะครับผม
ข้อห้านะคะ ยืนหรือนั่งตัวตรงเพื่อให้ปอดขยายตัวได้สะดวกค่ะ
นะคะผมแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูกาลเพื่อป้องกันการเป็นหวัดและควรทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอครับ
ข้อเจ็ดนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ผู้ป่วยทางระบบหายใจนะคะ เพื่อป้องกันโรคติดต่อค่ะ
ควรออกข้อแปดนะคะ ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะผม
ข้อเก้านะคะ ระวังการกระแทกอย่างแรงกับอวัยวะระบบหายใจนะคะ เพราะอาจทำให้ซี่โครงหักได้ค่ะ
ข้อสิบนะคะผมไม่เลี้ยงสัตว์ที่มีขนไว้ในบ้านเพราะขนสัตว์อาจก่อโรคได้ครับ
เราก็ได้มาพูดถึงเรื่องระบบหายใจและวิธีการดูแลรักษาระบบหายใจกันแล้วนะคะ
หวังว่าคลิปของพวกเราในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ
ก็ฝากให้เพื่อนๆไปดูคลิปอื่นๆของพวกเรากันด้วยนะคะ
งั้นวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่รายการไร้สาระนั่นเองนะครับผมวันนี้พวกเรานะครับผมก็มีเกร็ดความรู้แล้วก็สาระดีๆนะครับผมมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมเนี่ย
มีการนำนำนำเดี๋ยวนะบุหรี่สติไม่อยู่เลย
บุหรี่เพราะเมื่อได้รับควันแล้ว ประโยชน์
สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เช้าลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆทั้งๆที่เธอไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแล้วเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็น